กูว่าวันนี้น่าจะหมดวันนี้แหละเสียงกูอะ
<laughs> หมายเลข42ครับเศรษฐวิทย์งานเนียมครับ ที่นอนมารีนา อินดี้การาจ 9/5 คาช็อป
ที่นอนมารีน่าครับ ปีนี้ไม่อยากได้หมอนอยากได้ผ้านวมกับปลอกหมอนผ้าปูเตียงฮะ
ครับ อันนี้ทิ้ง
ตอนนี้ไม่ค่อยเข้าเซตกันแล้วฮะ
<laughs> คิงไซส์นะฮะ
ที่นอนมารีน่า
มาดูครับ ตอนนี้ เร็วสุดคือ 15.8 ครับ
ไม่ดี เฮ้ย เฮ้ย
เหมือนว่าระบบส่งกำลังหลังเนี่ย หาย
ลูกปืนเผาหน้าขวาเม็ดที่
โอ้โห
7น่าจะฝืดฮะ ทำไมอ่ะ ก็ในเน็ตยังกูรูกันได้กูจะกูรูหน้าใหม่ไม่ได้หรือไง
โอเคโอเคโอเค
ถูกไหมจิม
ถูก
จบว่ากัน